รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผล สายงานบริหารสถานศึกษา นายทักษิณ อุปรี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ กิจกรรมปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี โดยมีแผนการพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นการขับเคลื่อนส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้สมาร์ททีวี ใช้ในห้องเรียนทุกห้อง ส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ แข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก เสริมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล เจ็ด คนชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภท เจ็ด คน ชายอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬารักบี้นานาชาติ ที่จังหวัดภูเก็ต ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ดิวิชั่นหนึ่ง ประเภท สิบสอง ปีชาย และมีการส่งเสริมกิจกรรมนิเทศห้องเรียน ติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครู คัดกรองนักเรียนยากจน ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน เพื่อใช้ในการจัดหา สนับสนุนการเรียน และใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารและการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ได้ศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างกลยุทธ์ การบริหารจัดการ การนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่ง สอง สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างการบริหารจัดการ การนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อการพัฒนาโรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่งที่เหมาะสม สาม ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหาร สาม ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ การนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่ง และประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์ เพื่อเสริมสร้างการบริหารจัดการ การนิเทศภายในสถานศึกษาของโรงเรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่ง ได้รับความไว้วางใจในการใช้อาคารสถานที่ ในการจัดกีฬาของอบต.ท่ากกแด และกิจกรรมต่างๆในแต่ละปี ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชุมชน ในการจัดกิจกรรมของชุมชน และยังมีการระดมทุน เพื่อส่งเสริมนักเรียนไปแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และยังได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เพื่อส่งเสริมนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่ง เป็นตัวแทนของจังหวัดบึงกาฬ เข้าร่วมแข่งขันกีฬารักบี้นานาชาติ ที่จังหวัดภูเก็ต ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง และด้านการพัฒนาวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าอบรมสัมมนา เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา จากกลยุทธ์ในการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างการบริหารจัดการ การนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียน ทำให้คุณครูมีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของรายวิชาต่างๆสูงขึ้น และยังพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถในทักษะต่างๆได้ดียิ่งขึ้น องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ ไม่เคยโดนลงโทษทางวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีต่อข้าราชการครูทุกคน มีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน ในวันสำคัญต่างๆ ตามความเหมาะสมและโอกาส การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามแบบแผนและหลักการของทางราชการ ตลอดจนมีทิศทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นลำดับ เห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงอาคารสถานที่ ให้มีความแข็งแรงและสวยงาม การบริหารจัดการเรียนการสอน มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความรู้คู่คุณธรรม โดยการนำของนายทักษิณ อุปรี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองหิ่ง